ดีลเลอร์ Neta ปรับราคา Neta V พิเศษขั้นสุดเริ่มต้น 300,000 นิดๆเท่านั้น Neta ออโต้ประเทศไทยออกแถลงการณ์ยังไม่เจ๊งนะครับ ยังอยู่ประเทศไทยต่อไปเป็นยังไงวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวเรื่องของประเด็น Neta นะครับต้องบอกว่าวันนี้ก็มีข่าวคราวเหมือนกันนะครับทางด้านของดีลเลอร์ Neta นะฮะมีการปรับสต็อกนะฮะราคาเริ่มต้นค่อนข้างน่าสนใจนะครับ 300,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับแล้ววันนี้ Neta ออโต้ประเทศไทยนะครับได้มีออกแถลงการออกมานะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจเหมือนกันจะค่อยไล่เรียงให้ฟังแต่ละประเด็นนะครับมาดูทางด้านของ Neta ออโต้ออกแถลงการก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าประเด็นนี้มีข่าวคราวมาค่อนข้างจะหลายวันติดต่อกันแล้วนะครับ Neta ออโต้ประเทศไทยเนี่ยได้ออกชี้แจงนะครับในคำถามถึง 5 คำถามนะฮะที่สังคมประเทศไทยตั้งคำถามแน่นอนนะครับมาดูคำถามแรกที่เขาตอบก็คือเรื่องของกระบวนการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่เป็นยังไงนะครับอันนี้ขออนุญาตเท้าความให้ฟังแบบนี้ก่อนนะครับประเด็นของ Neta ก็คือว่านะฮะก่อนหน้านี้มีข่าวคราวว่าผู้บริหารณปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้บริหารคนไทยซึ่งมีอยู่คนเดียวเท่านั้นนะครับแล้วผู้บริหารชาวจีนเนี่ยอยู่ดีๆก็หายกันไปหมดเลยนะครับโอ้โหประเด็นนี้ต้องบอกว่าเป็น Talk of the Town มากๆเลยนะครับ Neta ออโต้ประเทศไทยเนี่ยออกมาพูดอย่างนี้นะครับว่า Neta เนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่นะครับซึ่งจะมีตัวแทนจากสำนักงานใหญ่ของประเทศจีนเข้าร่วมอยู่ด้วยนะครับแต่ว่านะฮะกำหนดการเขาจะมีวันที่ 12 มิถุนายน 2568 นะครับนี่มาดูที่ประเด็นถัดมานะฮะก็คือคำถามที่ 2 เขาบอกว่านะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่งของคุณซันเบาลองนะครับซึ่งก็ต้องเป็นบอกว่าเป็นผู้บริหารชุดเก่านะฮะคุณซันเบาลองมีคำตอบแบบนี้นะครับเขาบอกว่าคุณซันเบาลองได้ย้ายจากตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของ Neta ออโต้ประเทศไทยนะครับไปดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายเอเชียอาคเนย์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับและก็ดูแลกำกับดำเนินการ Neta ในตลาดสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็คือว่าปรับตำแหน่งนั่นเองนะครับแล้วก็คำถามที่3นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนชื่อบริษัทคือเดิมทีเรียกว่า Neta ไทยแลนด์นะครับแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Neta ออโต้วงเล็บประเทศไทยจำกัดนะครับอันนี้มีคำตอบเหมือนกันว่าตอนนี้ยังรอผลทางกฎหมายหลังจากที่จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจและการค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือชื่อนะฮะเปลี่ยนแต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าจะเปลี่ยนเป็น Neta ออโต้ประเทศไทยนั่นเองนะครับและนี้มาถึงข้อ4นะครับต้องบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องสำนักงานอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับทางด้านของ Neta ก็มีคำตอบเหมือนกันนะฮะ คำตอบข้อแรกนะฮะข้อนี้นะเขาบอกว่าบริษัทเนี่ยได้ต่อสัญญาเช่ากับสำนักงานนะครับ RSU Tower ถนนสุขุมวิทโดยที่สัญญาเนี่ยได้มีผลนะครับตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 จนถึงมิถุนายน 2568 นะครับก็ใกล้จะหมดแล้วว่าอย่างนั้นนะครับมิถุนายน 2568 เนี่ยเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้ยังไม่มีการต่อสัญญาเพิ่มเติมรอดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะต่อสัญญากันหรือเปล่านะครับนี่มาถึงคำถามที่ 5 นะครับเป็นคำถามไฮไลท์เลยของ Neta Auto Neta จะยังคงทำธุรกิจอยู่ในไทยหรือเปล่า จะปิดเจ๊งหนีไทยหรือเปล่านะครับทางด้านของ Neta มีคำตอบออกมาด้วยนะฮะว่านะฮะบริษัทยังยืนยันว่าไม่มีแผนที่จะหยุดดำเนินการธุรกิจในประเทศไทย Neta ยังมุ่งมั่นที่จะดำเนินงานบริการหลังการขายและยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่คือคำแถลงการของ Neta ณปัจจุบันซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับต้องรอดูต้องจับตาดูนะฮะว่าทางด้านของ Neta Auto ประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่นี่คือล่าสุดนะครับคำแถลงการล่าสุดของ Neta นะครับทีนี้มาดูอีกข่าวคราวหนึ่งของ Neta เกี่ยวกับเรื่องของ dealer นะครับมีภาพออกมาเพื่อนสมาชิกครับแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นแคมเปญน่าสนใจมากๆมี dealer เนี่ยออกมาเทกระจาดต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่านะฮะอาจจะเป็นรถค้างปีหรืออาจจะเป็นรถสต็อกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่จนแล้วจนรอด Neta V ป้ายแดงเพื่อนสมาชิกครับป้ายแดงราคาออกมาจากโชว์รูมเลยนะครับเหลือเพียงแค่ 300,000 หน่อยๆเท่านั้นโอ้โหถือว่าน่าสนใจเลยนะครับมาดูประเด็นนี้กันนะครับตอนนี้มีภาพจาก dealer ออกมานะครับว่า Neta เนี่ยเขาจะปรับราคาลงมานะครับ Neta V เวอร์ชัน2 ตัว Smart นะฮะจะเหลือเพียงแค่ราคาพิเศษนะฮะ 339,000 บาทเท่านั้นโอ้โหราคาต้องบอกว่าน่าสนใจแบบมากๆนะครับแต่นี่ต้องย้ำอีกทีนึงนะครับอันนี้เป็นราคามาจาก dealer นะครับซึ่งเราเข้าใจได้อาจจะเป็นการปรับสต็อกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นไม่ได้ออกมาจาก Neta Auto ประเทศไทยนะครับอันนี้คืออาจจะเป็นการลดสต็อกก็อย่างนั้นนะแต่ว่าราคานี้เร้าใจจริงเพื่อนสมาชิกครับของแถมก็เพียบเหมือนกันนะครับของแถมมีฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบคุ้มครอง 1 ปีฟรีประกันมอเตอร์แบตเตอรี่ 8 ปีหรือว่า 180,000 กิโลฟรีค่าแรงนะฮะค่าอะไหล่รถยนต์เมื่อเช็คระยะครั้งแรกนะครับแล้วก็แถมที่ชาร์จให้ด้วยเพื่อนสมาชิกครับพร้อมค่าติดตั้งโอ้โหเหลือจะเชื่อเพื่อนสมาชิกครับ 339,000 แถม wall charge ด้วยแถมค่าติดตั้งให้อีกสุดๆจริงๆนะครับของแถมยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะมีอีกนะครับเขาจะแถมรับประกันนะฮะรถยนต์ให้ 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลแถมชุดพรมปูพื้นให้ด้วยนะครับโอ้โหนี่เพื่อนสมาชิกอยู่ใกล้ตรงไหนรีบไปดูเลยแล้วกันนะครับนี่มีจำนวนจำกัดแน่นอนนะฮะเพราะว่าโอ้ราคา 300,000 กว่าบาทเท่านี้นะฮะแถมอะไรให้โหดขนาดนี้ด้วยสุดๆจริงๆนะครับแต่ว่าอันนี้เฉพาะ Neta V นะถ้าดูจากตรงนี้นะครับเป็น Neta V2 เท่านั้นแต่ถ้าใครอยากได้ตัวที่เป็น Neta X นะครับก็ลองสอบถามด้านหน้าโชว์รูมแล้วกันเดิมทีนะฮะ Neta X เนี่ยขายถูกอยู่แล้วนะครับ 700,000 กว่าๆอยู่แล้วแต่ตอนนี้ข่าวคราวการลดราคายังไม่มีนะครับถ้าเกิดว่ามีเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ณปัจจุบันนะ Neta V2 แล้วแถม wall charge ให้อย่างนี้นะฮะของแถมเต็มโอ้โหสุดๆขนาดนี้ถือว่าน่าซื้อจริงๆนะครับราคา 339,000 นะฮะแต่ถ้าเกิดแถม wall charge ได้เพิ่มราคานิดหน่อยก็ยังคุ้มนะฮะถือว่าน่าสนใจแบบมากๆ 339,000 บาท โอ้โห ราคาเร้าจริง Neta V เดิมทีนะขออนุญาตฉายภาพให้เห็นตรงนี้ก่อน ราคาเต็มของเขานะอยู่ที่ 429,000 บาทสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดอยู่ที่ 459,000 บาทนะแต่ว่าตอนนี้ราคารถใหม่ป้ายแดงนะครับ 339,000 บาท ถ้าใครอยู่ใกล้รีบๆไปดูเลยนะครับ เพราะคิดว่าน่าจะมีจำนวนจำกัดแบบสุดๆ จริงๆนะครับ หรือเพื่อนสมาชิกนะฮะสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมในออนไลน์นะครับ แล้วลองสอบถามที่โชว์รูมนะครับ ลองโทรไปถามว่าก่อนว่ารถหมดหรือเปล่านะครับ และเงื่อนไขการซื้อเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่านะฮะราคานี้ได้ไปยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับ 339,000 บาทสำหรับ Neta V2 นะฮะโอ้สุดยอดจริงนะครับ อันนี้คือสรุปนะฮะข่าวคราวของ Neta ณปัจจุบันเนี่ยมีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมารอดูในวันถัดไปแล้วกันนะครับว่า Neta เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมมามากกว่านี้ไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะฮะข่าวคราวเนี่ยโอ้โหออกมาจากทุกทิศทุกทางจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของข่าวที่ดีและข่าวไม่ดีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการลดราคาปรับนั่นปรับนี่ของ Neta นี่มีเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะพามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เป็นสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ